ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าพักหลังๆมาเนี่ยเราก็มักจะเห็นข่าวคราวเกี่ยวกับการจับกุมแรงงานต่างชาติที่ลักลอบทำงานในต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งเรื่องราวเหล่านี้ครับมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจมากกว่าที่เราเห็นตามหัวข้อข่าวเยอะเลยนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองครับมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์เป็นภาพของผู้หญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งที่กำลังถูกตำรวจญี่ปุ่นหลายนายเข้าควบคุมตัวที่สถานีรถไฟใต้ดินผู้ที่โพสต์คลิปนะครับก็ให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าเธอนั้นแอบทำงานอย่างผิดกฎหมายแต่รายละเอียดลึกๆก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยทางการญี่ปุ่นเองก็ได้เข้าจับกุมชาวจีนที่ทำงานแบบนี้ไปหลายรายแล้วครับอย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมามันก็ได้มีบล็อกเกอร์คนหนึ่งที่ทำงานในโรงงานเสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นเขาก็ได้โพสต์วิดีโอเล่าให้ฟังนะครับว่ามีคนงานชาวจีนกว่า สิบ คนเลยทีเดียวครับที่ถูกส่งตัวกลับประเทศซึ่งบางคนในนั้นนะครับก็เป็นคนที่เขารู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยและถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอครับเรื่องมันง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมคือคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มีงานหลักทำกันอยู่แล้วนั่นแหละครับแต่ก็ยังแอบไปรับจ็อบข้างนอกเพิ่มอีกและพอมีคนไปแจ้งทางการเท่านั้นแหละครับเรื่องก็เลยบานปลายโดนรวบตัวกันไปหมดเลยมีหนำซ้ำเคราะห์กรรมเองก็ยังไปตกถึงบรรดาเจ้านายแล้วก็บริษัทที่พวกเขาอ่ะทำงานอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าโดนสั่งปิดกิจการไปตามๆกันส่วนคนงานในกลุ่มนี้ก็แน่นอนครับว่าถูกส่งกลับประเทศส่วนเรื่องค่าปรับนั้นน่ะก็ยังไม่แน่ชัดครับแต่ถ้ากรณีไหนร้ายแรงก็อาจจะโดนปรับด้วยแหมคิดง่ายนะครับว่าสมัยนี้เนี่ยการจะไปทำงานต่างประเทศนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับแม้ว่าเศรษฐกิจในจีนนั้นมันอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่หลายคนก็ยังพยายามขนขวายหาทางไปทำงานญี่ปุ่นกันให้ได้แต่พอไปถึงแล้วกลับต้องถูกมาส่งกลับเพราะแอบทำงานเสริมแบบนี้เนี่ยมันก็ดูจะไม่คุ้มค่ากับความพยายามและค่าใช้จ่ายที่เสียไปเลยสักนิดเดียวนะครับเพราะตามกฎหมายควบคุมคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นแล้วการทำงานใดๆก็ตามครับที่ได้รับเงินนอกเหนือจากขอบเขตที่วีซ่าขออนุญาตไว้ถือว่าผิดกฎหมายเต็มๆเลยครับเพราะโดยทั่วไปนั้นก็คือการเนรเทศและก็อาจจะมีค่าปรับตามมาด้วยที่จริงแล้วเรื่องนี้นะครับมันก็มีที่มาที่ไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเลยครับทำให้จำนวนผู้อพยพชาวจีนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่นะครับจีนก็ได้กลายมาเป็นกลุ่มชาวต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นไปแล้วแต่พอคนเยอะขึ้นปัญหาการจ้างงานผิดกฎหมายมันก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวจากสถิติของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ มีชาวต่างชาติถึง หนึ่ พันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนที่ถูกเพิกถอนสถานะผู้พำนักเพราะว่าทำผิดกฎหมาย ซึ่งส่วนหนึ่งในนั้นนะครับก็คือชาวจีนนี่นะครับหลายคนก็เดินทางเข้าไปญี่ปุ่นด้วยวีซ่าฝึกงานด้านเทคนิคหรือวีซ่านักเรียนแต่สุดท้ายก็มาลงเอยด้วยการทำงานอย่างผิดกฎหมายโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไปอยู่ในภาคการก่อสร้างร้านอาหารและโรงงานผลิตต่างๆมีรายงานนะครับบางชิ้นที่ถึงกับบอกเลยครับว่าแรงงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคการก่อสร้างของญี่ปุ่นนั้นเป็นแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตเลยทีเดียวไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นนะครับที่เกาหลีใต้เองก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไม่แพ้กันเลยโดยเฉพาะหลังจากที่เกาะเซจูนั้นได้เปิดให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าซึ่งก็ทำให้มีแรงงานจีนที่แอบเข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นทางการเกาหลีใต้นะครับก็เลยต้องยกระดับความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายให้มันมากขึ้นไปอีกมีผู้ใช้งานคนหนึ่งนะครับอัปโหลดวิดีโอพร้อมกับเล่านะครับว่าที่เกาะเซจูตอนนี้เนี่ยมีคนงานถูกจับทุกวันเลยทำให้พวกเขาอะรู้สึกว่ากังวลเวลาจะออกไปทำงานพร้อมกับแนะนำนะครับว่าใครที่จะมาที่เนี่ยก็คิดให้มันดีๆก่อนแล้วกันถ้าถามว่าสถานการณ์ในเกาหลีใต้ตอนนี้มันเข้มงวดแค่ไหนนะครับชาวจีนท่านนี้ก็บอกเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการโดนคนแจ้งจับเท่านั้นนะครับแต่แค่เราอ่ะเดินอยู่บนถนนหรือว่าออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านก็อาจจะถูกจับได้เหมือนกันมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เดินอยู่ดีๆบนถนนก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเรียกตรวจบัตรถ้าไม่มีบัตรประจำตัวก็จะโดนพาตัวไปทันทีเรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมที่เกาะเซจูเกาหลีใต้นั้นก็มีเหตุการณ์ลักลอบเข้าเมืองที่แบบว่าน่าตกใจเหมือนกันนะครับคือเมื่อเช้าวันที่แปดกันยายนนั้นก็มีชาวบ้านครับไปเจอเรือยางลำหนึ่งที่ชายฝั่งของเมืองเซจูบนเรือนั้นมีเครื่องยนต์เก้าสิบแรงม้าถังน้ำมันอีกสิบสองถังแล้วก็มีพวกขนมปังที่ฉลากเป็นภาษาจีนมีคันเบ็ดกับเสื้อชูชีพอีกหกตัวแต่กลับไม่มีคนอยู่บนเรือเลยครับพอถึงวันที่เก้าตำรวจเกาหลีใต้ก็ออกมายืนยันแล้วครับว่าเรือลำนี้น่ะมันถูกใช้ในการลักลอบเข้าเมืองของชาวจีนพวกเขานะครับสามารถจับกุมชายชาวจีนวัยสี่สิบกว่าปีได้หนึ่งคนและกำลังไล่ล่าอีกห้าคนที่เหลืออยู่จากการสอบสวนนะครับชายคนนี้สารภาพว่าเขาอะเดินทางออกจากเมืองหนานทงมณฑลเจียงซู่ประเทศจีนในช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดกันยายนและก็เข้ามาที่เกาะเซจูในเช้าวันรุ่งขึ้นโอ้โหเดินทางด้วยเรือประมงที่เป็นระยะทางถึงสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยนะเนี่ยบนเรือครับมีผู้ชายทั้งหมดหกคนแต่ละคนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแม้แต่น้อยและพวกเขาอ่ะต่างก็ได้จ่ายเงินหลายแสนวอนให้กับนายหน้าในประเทศจีนไปแล้วครับชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาอ่ะพยายามจะมาหาเงินหางานทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาเคยอยู่เกินวีซ่าที่เกาะเซจูมาแล้วและล่าสุดก็เพิ่งจะถูกเนรเทศไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพั พันยี่สิบสี่ ทำให้เขานะครับไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศอย่างถูกกฎหมายได้อีกต่อไปการจับกุมครั้งนี้ครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าคนขับแท็กซี่ที่รับชายคนนี้น่ะดันเป็นคนแจ้งเบาะแสซะเองครับโอ้โหคนเกาหลีเนี่ยเรียกได้ว่ารักชาติเป็นอย่างมากเลยนอกจากชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวเกาหลีใต้เลยนะครับท่านผู้ชมประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศก็กำลังจัดการกับแรงงานจีนผิดกฎหมายเช่นกันอย่างในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับก็คือประเทศเราเองครับเราจะเห็นนะครับว่ามันมีการควบคุมคนไว้ในห้องเล็กๆโดยไม่ยอมให้ออกไปไหนซึ่งน่าจะเป็นสถานการณ์ลักลอบเข้าเมืองแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้ครับแต่ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดของสถานการณ์นะครับหลายคนเองก็เริ่มพูดกันแล้วครับว่ายุคทองของการหาเงินเร็วจากการเป็นแรงงานผิดกฎหมายน่ะมันก็น่าจะจบสิ้นลงไปแล้วแหละเพราะตอนนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกก็กำลังร่วมมือกันปราบปรามอย่างจริงจังนั้นนะครับแม้แต่รัสเซียเองอ่ะซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของจีนก็ยังดันมาร่วมมือกันซะอย่างนั้นแหละครับเมื่อไม่นานมานี้ครับรัสเซียได้เปิดฉากปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่และก็ได้ส่งตัวแรงงานชาวจีนกลับประเทศไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับมีชาวจีนจำนวนมากเลยครับที่ถูกส่งตัวกลับประเทศทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะมันก็ต้องมีเหตุผลของมันอยู่แล้วครับท่านผู้ชมมีบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งครับเขาให้ความเห็นที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเขาตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อก่อนนะครับคนจีนเนี่ยไปทำงานแบบผิดกฎหมายที่รัสเซียกันเยอะมากๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าไปด้วยวีซ่าท่องเที่ยวกันนั่นแหละครับแล้วก็แอบทำงานหาเงินกันซึ่งรัสเซียเนี่ยเขามีนโยบายยกเว้นภาษีให้ใช่ไหมครับแต่คนรัสเซียเนี่ยเขาก็มองออกครับว่าคนที่เข้ามาบางกลุ่มเนี่ยนะก็ไม่ได้เข้ามาเที่ยวจริงๆเลยแค่หิ้วกระเป๋ามาใบเดียวถึงที่พักแค่คืนเดียวก็กลับพร้อมกับนำสินค้ากลับไปขายที่จีนพวกเขาเนี่ยก็เลยกลัวครับว่าคนจีนจะใช้วิธีเดียวกันนี้เนี่ยลักลอบเข้าไปทำงานในประเทศของเขาเองครับดูเหมือนว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมานะครับรัสเซียก็ได้ออกกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับหลายฉบับเลยเพื่อปราบปรามแรงงานชาวจีนแล้วก็ตรวจสอบสถานะวีซ่าของพวกเขาอย่างเข้มงวดส่งผลให้ชาวจีนจำนวนมากนั้นถูกปฏิเสธวีซ่าหรือบางทีไปสนามบินมอสโกแล้วก็ยังถูกเนรเทศกลับมาอีกแต่เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีคนวงในครับออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าที่ทางการรัสเซียนั้นจำกัดการเดินทางเข้าประเทศของคนจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นผลมาจากกฎหมายใหม่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นเพราะว่ารัสเซียน่ะได้ลดโควต้าใบอนุญาตทำงานสำหรับแรงงานต่างชาติลงด้วยคืออย่างนี้นะครับปกติแล้วแรงงานจีนที่นั่นก็มักจะใช้บริการเอเจนซี่เพื่อจัดการในเรื่องของใบอนุญาตทำงานแต่แรงงานส่วนใหญ่นั้นกลับไม่เคยเสียภาษีโดยเฉพาะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สิบสามเปอร์เซ็นต์ พอปีนี้ครับรัสเซียน่ะเขาบังคับให้ใช้ระบบลงทะเบียนซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือด้วยชื่อจริงแล้วก็ใช้ข้อมูล biometric โดยผูกข้อมูลทั้งหมดเข้ากับบัญชีประกันสังคมส่วนบุคคลเลยมันก็เลยส่งผลให้ตัวตนของแรงงานจีนที่ไม่เคยจ่ายภาษีนั้นมันถูกเปิดโปงครับและสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็เลยติดบัญชีดำของรัสเซียไป ถูกจำกัดการเข้าประเทศไปโดยปริยายครับ คนวงในนะครับยังเล่าอีกนะครับว่า เนื่องจากว่าค่าครองชีพในรัสเซียที่มันสูงเกิน เงินเดือนของคนทั่วไปแทบจะไม่พอซื้อของใช้ที่จำเป็นเลยครับ แถมในพื้นที่ที่คนจีนรวมตัวกันอยู่ตำรวจรัสเซียก็จะมาขูดรีดเงินจากพวกเขาเป็นประจำทำให้ธุรกิจของคนจีนในรัสเซียครับต้องเจอเข้ากับแรงกดดันมหาศาล จะใช้ชีวิตอยู่ในรัสเซียเนี่ยมันก็ลำบากจะกลับไปจีนเนี่ยก็ต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงยิ่งกว่า ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีทางออกเลยนะครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในรัสเซียครับท่านผู้ชม เพราะเมื่อเร็วๆนี้ครับก็ได้มีกลุ่มคนงานก่อสร้างชาวจีนที่ลักลอบทำงานในฮ่องกงถูกเนรเทศออกจากประเทศเช่นกันครับอ้าวไหนว่าฮ่องกงเป็นของจีน ซึ่งตามคำบอกเล่าของหัวหน้างานนะคนงานที่ถูกเนรเทศนะครับ พวกเขาอะเดินทางไปฮ่องกงในช่วงเดือนมีนาคมหรือเดือนเมษายน โดยส่วนใหญ่แล้วทำงานในอุตสาหกรรมตกแต่งภายในระดับไฮเอนด์มีรายได้อย่างน้อยๆเดือนละ หกหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกงครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาทหน่อๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าช่ำๆเลยครับต่อเดือนเนี่ยซึ่งมันสูงกว่าที่พวกเขาน่ะจะสามารถหาได้ในจีนแผ่นดินใหญ่หลายเท่าตัวเลยนะครับแต่สุดท้ายในที่สุดแล้ว พวกเขาทั้ง สิบห้า คนก็ถูกจับกุมทั้งหมด ส่วนหัวหน้าคนงานนั้นก็ถูกปรับเป็นเงินกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกงครับหรือราว หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทก่อนจะถูกส่งตัวกลับประเทศไป แต่ประเด็นที่น่าเศร้าแล้วก็น่าสนใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือคนจำนวนมากที่ทำงานอย่างผิดกฎหมายในต่างประเทศนั้นถูกจับได้เพราะว่าถูกเพื่อนร่วมชาติตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นคนแจ้งความซะอย่างนั้นแหละคือแบบว่าเหมือนกับหักหลังกันเองอะอย่างที่ซิดนีย์ครับประเทศออสเตรเลียนั้นมีร้านราเมงชื่อดังแห่งหนึ่งครับต้องปิดตัวลงเลยเพราะว่าเขาน่ะถูกเพื่อนร่วมชาติ ซึ่งน่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจครับไปแจ้งความครับว่าพนักงานสองคนที่ที่มาอยู่ในร้านน่ะพวกเขาน่ะมีวีซ่าที่มันหมดอายุแล้วนะตอนนี้ครับร้านก็เลยปิดไปแล้วและเชฟฝีมือดีสองคนที่นั่นก็กำลังเตรียมตัวถูกเนรเทศไปบางคนเนี่ยถึงกับแจ้งจับนายจ้างของตัวเองเลยก็มีครับเพียงเพื่อให้ได้ใบอนุญาตทำงานมาเป็นของตัวเองก็มีนะครับแบบเขาจะได้เทคโอเวอร์ร้านต่อเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นภาพเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสังคมจีนในต่างแดนเนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับมันไม่เหมือนสมัยอากงอาม่าแล้วจริงๆครับเวลาที่ใครครับมีใบอนุญาตพำนักแล้วก็มีเจ้านายให้งานทำหลายคนก็จะรู้สึกขอบคุณในโอกาสนั้นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้น่ะบางคนก็ไปต่างประเทศเพียงเพื่อที่จะได้ติดพำนักถ้าเจ้านายคนจีนให้งานทำพวกเขาก็จะกลับหันไปแจ้งจับเจ้านายคนนั้นเพื่อที่จะได้ใบอนุญาตพำนักจากรัฐบาลเนื่องจากอัตราการว่างงานที่สูงแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบากในจีนทำให้หลายคนน่ะต้องออกไปแสวงหาโอกาสในต่างประเทศแต่การหางานในต่างแดนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับโดยทั่วไปแล้วคุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนายหน้าหลายหมื่นหยวนแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับมันก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่านายหน้าน่ะจะทำวีซ่า ทำงานที่ถูกต้องให้ และหลายคนก็ต้องลงเอยด้วยการทำงานแบบผิดกฎหมายกระโดดร่มไปนั่นแหละครับ มีเรื่องราวของคนจากฟูเจียนสองคนครับ พวกเขาก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อลักลอบเข้าสเปนครับ โดยจ่ายเงินไปคนละ หกหมื่น หยวนหรือประมาณ สามแสน บาท เพื่อให้ได้มาถึงที่นี่ได้อย่างปลอดภัย และพอมาถึงได้สองเดือนพวกเขานั้นก็ไม่สามารถให้ใครถ่ายรูปได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนถ่ายรูปไปแล้วอ่ะแล้วดันมีคนจำได้ พวกเขาก็จะทำงานที่นี่ไม่ได้อีกต่อไป เพราะจะถูกแจ้งจับทันที แต่ถึงจะลำบากนิดลำบากหน่อยนะครับ พวกเขาก็ยังถือว่าพวกเขาอ่ะโชคดีอยู่นะครับ เพราะหลังจากที่ทำงานหนักไปได้สองปีก็สามารถพาลูกแล้วก็ครอบครัวมาอยู่ที่นี่ด้วยได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะโชคดีแบบนั้นครับเพราะเมื่อเร็วๆนี้ครับมีผู้หญิงคนจีนคนหนึ่งที่เสียเงินค่านายหน้าไปถึง สี่หมื่น หยวนหรือประมาณ สองแสน บาท แต่กลับถูกหลอกให้ไปดูไบในด้านของนายหน้านะครับก็สัญญาว่าจะช่วยหางานให้ แต่เมื่อเธอไปถึงนั้นกลับไม่มีงานที่เหมาะสม แถมยังต้องซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยตัวเอง และสุดท้ายครับนายหน้าก็หายตัวไปเลย เธอเล่านะครับว่างานที่หาในที่นั่นนะครับคือเงินเดือนก็ได้แค่ประมาณเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน หยวนเท่านั้นครับ ถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านี้นะก็ต้องไปทำงานร้านนวด หรือทำงานประเภทอื่นๆแทนซึ่งท่านผู้ชมก็พอจะรู้นะครับว่างานอะไร แม้แต่การไปทำงานใกล้ๆอย่างที่ฮ่องกงก็มีคนโดนเอเจนซี่หลอกครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งจ่ายเงินไปถึง เก้าพันห้าร้อย หยวนหรือราว สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ให้กับบริษัทนายหน้าที่อ้างว่าจะหางานในฮ่องกงให้ เธอก็รอแล้วรอเล่าครับอยู่ สองสาม เดือน แต่นายหน้าน่ะก็ไม่เคยรับสายหรือว่าตอบกลับข้อความเธอเลยครับ สุดท้ายเธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนั่งรถไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากบ้านเกิด และมาเพื่อจะพบว่าบริษัทเธอนั้นหายไปแล้วครับ ดูเหมือนว่าวัฒนธรรมการแข่งขันที่ดุเดือดนี้มันจะถูกส่งออกไปทุกที่จริงๆครับ แม้กระทั่งในทวีปแอฟริกาก็มีคนเล่าให้ฟังนะครับว่าคนจีนบางคนนั้นยอมจ่ายเงินค่าตั๋วเครื่องบินราคาเป็นหมื่นหยวน หรือประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทเลยครับ เพื่อเดินทางมาที่แอฟริกา แล้วก็มาลงเอยด้วยการขายข้าวโพดปิ้งในตลาดท้องถิ่นฝักละ หนึ่งจุดห้า หยวนหรือประมาณ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองครับ พวกเขาอ่ะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อทำสิ่งนี้ พร้อมกับความคิดที่ว่าด้วยเทคโนโลยีเล็กๆน้อยๆกับความขยันของพวกเขาอ่ะพวกเขาจะสามารถทำได้ดีกว่าคนท้องถิ่นที่อยู่แถบนี้อยู่แล้ว พวกเขาก็มองนะครับว่าวิธีการที่คนท้องถิ่นปิ้งข้าวโพดนั้นมันยังดูดิบๆสุกๆสู้เขาไม่ได้หรอก คนท้องถิ่นแหละครับเขาก็คงคิดในใจแหละครับว่า แล้วแบบนี้เนี่ยจะให้ฉันมาทำหากินอะไรล่ะ คนจีนเข้ามาน่ะก็จะทำทุกอย่างเองหมดเลย แล้วจะเหลืออะไรพวกเราทำล่ะเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนจีนน่ะพวกเขาฉลาดมากจริงๆครับ พวกเขาฉลาดซะจนสามารถแย่งธุรกิจจากคนท้องถิ่นไปได้เยอะมากๆ รวมถึงกลุ่มคนอินเดียและปากีสถานที่เข้ามาทำมาค้าขายในแอฟริกาเป็นร้อยกว่าปีแล้วด้วยครับ ก็ยังได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียว อย่างเมื่อก่อนนะครับคนอินเดียเนี่ยจะโด่งดังในเรื่องของการทำมอเตอร์ไซค์ แต่พอมอเตอร์ไซค์จากจีนเข้ามาในตลาดก็เรียบร้อยเลยครับ สู้เขาไม่ได้ แม้แต่ไกด์นำเที่ยวชาวอียิปต์อ่ะยังออกมาบ่นเลยนะครับว่าคนจีนน่ะกำลังจะเข้ามาแย่งธุรกิจของพวกเขาไปแล้ว ไกด์ชาวอียิปต์คนหนึ่งครับเล่าว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะยังไม่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนในอียิปต์เลย ตอนนั้นน่ะประเทศเพิ่งจะเริ่มเปิดทำให้คนท้องถิ่นที่นี่พากันไปเรียนภาษาจีนเพื่อที่จะมาเป็นไกด์ให้กับนักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เหรอ คนจีนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในอียิปต์แล้วครับ แล้วก็ไม่มีงานทำอ่ะก็ได้ผันตัวเองนี่แหละมาเป็นไกด์ซะเองเลย เช่ารถแล้วก็พานักท่องเที่ยวเที่ยวกันซะเองเลยครับ เขาก็ตัดพ้อนะครับว่า เอ้า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยพวกเราคนอียิปต์น่ะก็คงต้องนั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วแหละ ดูคนจีนมันทำงานกัน แล้วจะให้พวกคนอียิปต์เนี่ยเอาไรเอาเงินที่ไหนใช้กัน ที่ออสเตรเลียครับก็ดันมีเรื่องคล้ายๆกันเกิดขึ้นครับ ชายคนหนึ่งก็ไปรับซ่อมหลังคาใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาโพสต์วิดีโออวดอย่างภาคภูมิใจ เขาเล่านะครับว่าผลงานซ่อมหลังคาของเขานะครับ ยาว สอง เมตรปกติแล้ว ช่างท้องถิ่นจะคิดราคากันที่ ห้าหมื่น แต่เขานะครับสามารถต่อราคาเสนอไปแค่ สองหมื่น เท่านั้น ลูกค้าก็ตกลงทันทีโดยไม่ลังเลเลย เขาก็บอกเลยครับว่างานแบบนี้สำหรับคนจีนแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าถูกมาก เป็นงานแค่วันเดียวหักค่าวัสดุ สามสี่ พันที่เหลือก็เป็นค่าแรงล้วนๆเลย แต่ที่น่าสนใจมากๆครับก็คือความคิดเห็นในวิดีโอของเขาครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าทัวร์ลงเลยครับ มีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่าไม่แปลกใจเลยที่ฝรั่งนั้นจะเกลียดพวกเรา พวกเขาเสนอราคา ห้าหมื่น แต่คุณเสนอราคา สองหมื่น บางคนเนี่ยครับถึงก็บอกว่าคนประเภทนี้มันน่ารำคาญจริงๆเลยนะ พวกเขาเนี่ยทำลายตลาดแถมยังทำงานแบบลวกๆส่งผลต่อเพื่อนร่วมอาชีพหมดเลย ปรากฏการณ์เหล่านี้นะครับที่มันทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมหลายๆประเทศครับถึงกำลังเข้มงวดกับนโยบายเกี่ยวกับแรงงานในประเทศจีนมากขึ้นเรื่อยๆและมันก็กำลังจะยากขึ้นทุกทีสำหรับคนจีนที่จะไปทำงานในต่างแดนนะครับมีคนวิเคราะห์นะครับว่ายุคของการทำงานต่างประเทศหรือว่าต่างชาตินั้นมันอาจจะใกล้ถึงจุดจบลงแล้วก็ได้นะครับสัดส่วนของคนจีนในโควต้าแรงงานต่างชาตินั้นกำลังลดน้อยลงเรื่อยๆตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมาครับสิงคโปร์ได้นำเข้าแรงงานราคาถูกจากมาเลเซียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นเรื่อยๆที่อิสราเอลเมื่อสงครามสิ้นสุดลงพวกเขาก็จะวางแผนแล้วนะครับว่าจะเปิดโควต้าให้งานถึง หนึ่งแสน ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับคนอินเดียญี่ปุ่นเองก็เริ่มนำเข้าแรงงานจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เวียดนามมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วแล้วครับส่วนแคนาดาตอนนี้ก็เต็มไปด้วยนักเรียนต่างชาติชาวอินเดียจำนวนมากดังนั้นนะครับจำนวนประเทศที่คนจีนนั้นสามารถไปทำงานได้จึงลดลงและโอกาสในการทำงานหรือว่าหางานทำนั้นมันก็เริ่มน้อยลงทุกทีเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับสะท้อนให้เราเห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาที่ไม่มีใครถูกหรือใครผิดไปเสียหมดหรอกนะครับมันคือเรื่องราวของการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดและความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งบางครั้งครับมันก็นำไปสู่การตัดสินใจที่สร้างผลกระทบที่เป็นลูกโซ่ในระดับโลกอย่างที่เรานั้นก็คาดกันไม่ถึงเลยทีเดียวครับเรื่องราวในคลิปนี้ครับมันก็คงจะให้แง่คิดอะไรกับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองก็ขอสมปรารถนาครับขอท่านผู้ชมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ